ลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ตอนนี้ ทาดาทาดา สวัสดีค่ะ สีเขียวคืออะไรคะ
ชาเขียว
ชาเขียว แต่อันนี้มันไม่ใช่เขียวเข้ม
ไม่ไม่ชอบชาเขียว
จริงเหรอคะ
ชาเขียวเหรอ
หนูสัมผัสมันไม่ออกอะ หนูไม่รู้รสชาติหนูแค่รู้มันอร่อยแต่หนูไม่รู้ว่ารสอะไรอะ
อืม เป็นถั่วหรือเปล่า
ฝึกวิชาการลิ้มรส ไม่ได้กินเลยอะ
ดมกลิ่นให้มากกว่า
มันมีกลิ่นหนึ่งที่โดดออกมาแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรอะ
คล้ายถั่วไหม
พอกินไงอะ แกจะงงเพราะมันเป็นรสชาติที่แบบแปลกๆอะ วันนี้เป็นนอนโป้ เวลาได้กินอาหารก็จะเป็นนอนได้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ชาเขียว
ชาเขียว
อ๋อปีโป้
ชาเขียวตรงไหน
ชาเขียว
ให้ให้ชาเขียว
อันนี้ก็อะไรอ่ะ
เฮ้ยน้องได้อยู่นะ ต่อเดี๋ยวเอาหลังลงแป๊บนึง
หนูไม่รู้ชาติมันไม่ใช่ชาเขียวอะ
ชาเขียว
กลิ่นไม่ใช่ชา
โอ้กลิ่นมันเป็นชาเลย
ไม่ใช่ชา
ก็เมื่อกี้ดมกลิ่นล้วนๆเลย
มาก็ลงรถไปเตยไม่น่าใช่ไอ